ลูกเบ้งเออออกแล้วลูกออกแล้ว
แอบนอนตาย
เบ้งไหมอืด อืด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 
ลูกตัวน้อยบ่
ตัวใหญ่แล้วพุ่นล่ะ อืด
โอ้ยอีนุ่มนิ่มเหรอ
เบ้งเอาปังปัง ปังปังปังลูก ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วเอาเนี่ย อีเด็มนี่ นิ่มนี่ ไป ไปไปนิ่มนี่ ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นนั่นน่ะหลุดแล้วเว้ย เอ้
<laughs>
เด็กๆขึ้นเลยปะ ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้น
แม่น้องคือเป็นเรื่องนะ
อืมอืมอืม เมียนไหม แม่งกับลุก ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นเออหลุดแล้วหลุดแล้วลุกหลุดแล้วเสือ อ่ะอ่ะอ่ะนี่โอ้ยระวังคอลูกระวังคอ ระวังคอลูกระวังคอ ตรงนี้ปังปังนี่ อืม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 
แม่มันก็เป็นตัวแบบ
อืมฟังไทยไหม ฟังไทยไหม
ทุกคนหัวน้อยออกแล้วค่ะ กำลังออกเป็นหัว ที่นี่แม่นุ้ยไปจับมัน นั่นนั่นสิ พี่น้องมากินลาบงัวด้วยจ้ะ
เด้งเด้งเด้ง เด้งเด้ง
เบิ่ง นั่นนั่น
เอาเอาเลี้ยวลูกไปเลย เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวลูกเลี้ยว นี่ได้นี่ได้นี่ได้
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วจ้ะ มีแต่เลือดแบบที่ค่ะ
ได้ตัวนี้ได้ ไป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 
พี่น้อง เดี๋ยวมันจะฟื้นเตะ แม่อีขาวดุมลูกเขา
นี่เดี๋ยว เฮ้ยไอ้เอาไม่เอาไปละ แม่น่ะสุดนะฮะ อย่าลูกกูไปไปที่ห้องไม่ใช่ตาคนนี้ไป
แม่ถือกล้องโทรศัพท์ไว้ให้ละ
ดับซะลูก
โอเค